มีทางบ้านถามมาว่า เจอความขัดแย้งในทีมที่ทำงาน ผมจะทำยังไงดีครับ คุณโยม ถ้าเราเป็นหัวหน้าทีมนะ วิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งก็คือว่า ให้ความยุติธรรมกับทุกคน อย่าลำเอียง ถ้าลำเอียงเมื่อไหร่เกิดเรื่องทันที ถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนี่ ทำไมคนนั้นแบบได้ favor พิเศษ คนนี้ได้พิเศษ เพราะว่า หัวหน้าชอบเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยจะเกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นให้ยุติธรรมไม่ลำเอียง อันที่สองคือว่าวางกฎกติการะเบียบปฏิบัติในที่ทำงานให้ชัดเจน ระเบียบวินัยจะเป็นตัวกรองคน แล้วก็ทำให้คนอยู่ในกรอบ ท่านบอกดอกไม้วางไว้ก็แจกกระจาย ถ้ามาร้อยเป็นพวงมาลัยปั๊บมันก็จะสวยงาม วินัยเนี่ยจะเป็นตัวร้อยหมู่คนที่อยู่ด้วยกันจำนวนมาก ให้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก แล้วถ้าให้ดีนะ หากสามารถพาไปวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเป็นระยะระยะ เช่นเดือนละครั้ง เดือนละสองครั้งนี่เป็นต้นเนี่ย จะเกิดผลต่อความสามัคคีของทีมได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ลองทำดู เจริญพร